เขาพิมพ์มาอย่างเงี้ยนี่ให้แซกตอบโอเค
ฮะ
เอาเลยเอาเลยตอบเลย ฆ่า ฆ่าศพผมไปก่อนถึงจะยิงตาได้เย้เอาว่ะโคตรเต็ง
ไม่ตามมาแล้วกูซวยเลย อะไรคุ้มกันกูด้วยแล้วนะ
โอ้ยขำนะ
พี่ เอาละ
ไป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 เอามามามาสาของมาครับคลิปนี้ผมก็จะ มาเล่นระเบิดลูกแซกนะครับเดี๋ยวจะเปิดให้คนดูได้ดูกันนะครับมันจะถือสองลูกแบบนี้นะครับผมซึ่ง นะครับระเบิดลูกแซกนี่ถ้าใคร ไม่ได้ดูคลิปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนาะเขาคงจะไม่รู้นะครับว่าไอ้ระเบิดลูกแซกเนี่ยได้มายังไงนะครับเดี๋ยวอันนี้อธิบายแยกอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับแต่คลิปนี้นะครับผม นะฮะ ในเมื่อเอาระเบิดลูกแซกมาเล่นผมก็ต้องเอาคุณแซกมาเล่นด้วยนะครับอ่าคุณแซกสวัสดี
เอาพ่อมาด้วยนะ
เออเอาพ่อมาด้วยนะ
เออ
อ่าคุณแซกอ่าสวัสดีคนดูหน่อยครับผม
สวัสดีครับผมไม่เจอกันนาน
อ่า <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้ก็ต้อง
นานหรือเปล่า
นานนานนานแล้วนานนะเดี๋ยวคลิปนี้ก็ต้องให้คุณแซกมาช่วยเล่นช่วยลองโดนลูกระเบิดให้หน่อยแล้วกันนะครับผม
โดนลูกตัวเองนะลูกแซกนั่นเอง
เอออ่ะก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องต้ะเพเกมกันด้วยนะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆจากช่องต้ะเพเกมนั่นเองอ่ะเดี๋ยวรับชมโฆษณาสักครู่แล้วเราเขาจะเข้าไปดูไอ้เจ้าลูกแซกนะครับ นะลูกแซก ก่อนจะเข้าไปดูนะเรามาดูก่อนว่าวันนี้ PB อัปเดตเซิร์ฟเวอร์ประจำสัปดาห์มีอะไรเข้ามาในคลังกันบ้างนะครับ อ่า ในคลังนะให้ดูในคลังนะครับผมอ่า ในคลังเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรเลยนะครับส่วนมากจะเป็นของเก่าที่เคยเอามาขายนะครับ อืมก็เอามาขายใหม่ <laughs> โอเคมันก็ไม่มีอะไรนะครับอ่ะเรามาดูไอ้เจ้าระเบิดตัวนี้กันนะครับไอ้ระเบิดลูกแซกนะครับไอ้ระเบิดลูกแซกอยู่ไหนวะนี่ครับระเบิดลูกแซกนะครับเวลามันถือเนี่ยนะครับกดใช้งานเนี่ยมันก็จะถือแบบนี้นะครับอ่า สองไมค์กันเลยทีเดียวนะครับอย่างที่คนดูเห็นนะครับผม ก็มาดูตรงเรื่อง power และ M speed นะครับอย่างที่เราเห็นเลยนะครับว่า power มีอยู่แค่ห้าสิบห้า M speed อยู่ที่เก้าสิบเก้า ถามว่ามันเหมือนกับไอ้ระเบิดลูกไหนมันก็เหมือนกับไอ้เนี่ยระเบิดตัวนี้เลยนะครับ คล้ายๆกันนะครับ เค สี่หนึ่งสาม ไอ้ที่ผมบอกว่าคล้ายๆเนี่ยหมายถึงเวลาปานะครับคือมันปาออกไปทีละสองลูกนะครับ เหมือนกันนะครับผมแต่เรื่อง power เนี่ยคือตัวนี้ทำได้ดีกว่านะครับ M speed เจ้าตัวนี้ก็ทำได้ดีกว่านะเจ้าลูกแซกเนี่ยนะครับผมทำได้ดีกว่านะครับใช้ point ในการซ่อมนะครับแค่ห้าสิบเก้า point ผมมองว่าคุ้มมากนะครับผมมองว่าคุ้มมากแต่การที่จะได้เจ้าระเบิดลูกแซกมาถามว่าทำยังไงถึงได้มานะครับใครที่ดู คลิปเมื่อวันพุธที่แล้วนะครับ สัปดาห์ที่แล้วนะครับผมก็คงจะรู้นะครับว่าได้มายังไงนะครับ ก็คือตอนนั้นเนี่ยมันมีกล่องสุ่มปืนถาวรมาใช่ไหมแล้วในหน้าเว็บเนี่ยมันมีให้เอาตั๋วทองนะครับ อ่าตั๋วเนี้ยนะครับ เอาไปแลกนะครับ ก็คือมันมีระเบิดลูกแซกให้แลกนั่นเองนะครับผมซึ่งผมก็ไปแลกมานะครับ รู้สึกว่าตอนนี้น่าจะแลกไม่ได้แล้วหรือเปล่านะครับ น่าจะนะ อันนี้ต้องไปดูในเว็บอีกทีหนึ่งนะครับผมอ่า ก็คือ พอแลกปุ๊บมันก็ไม่ใช่ว่าเข้าตัวทันทีนะครับ ก็คือมันต้องรอ วันที่ PB อัปเดตเซิร์ฟเวอร์ประจำสัปดาห์ก็จะเป็นทุกวันพุธเนาะวันปกติจะเป็นวันพุธนะครับผม มันก็เลยเข้าตัววันนี้แหละนะครับ เดี๋ยวผมพาคนดูไปดูนะครับว่าระเบิดลูกแซกเนี่ยเมื่ออยู่ในเกมไปแล้วมันเป็นยังไงครับผมไปครับ มาระเบิดลูกแซกนะครับผมมันก็เหมือนกับไอ้ระเบิด เฮ้ย เดี๋ยวต้องมีสลับ ไอ ดี ให้คุณแซกเข้าแล้วล่ะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยว นี่คุณแซกมาดูใกล้ๆดิ มันมีเสียงด้วย ดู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 ดิ มันถือยังไงมันถือยังไง
เฮ้ย <laughs> มันถือแบบเหมือนไอ้เนี่ย
เหมือนมีเหมือนมีคู่ไหม
เออเออมีคู่มีคู่แล้วทีนี้มันมันถือเป็นแบบว่า จะบอกไงดีวะ
เนี่ยเจ๋งอะขอถาวรนะเว้ย เออ ลองลองลองระเบิดนะ
อุ้ย
สองทีตายอันนี้คุณแซกเลือดเลือดลอยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเลือดร้อยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวขอออกไปดูก่อนดิว่ามัน ว่ามันมีไอ้นี่ปะ เพิ่มจำนวนลูกระเบิดไหม อ๋อ ไอเทมเพิ่มลูกเพิ่มจำนวนลูกระเบิดหมดเราสามารถซื้อไอเทมเพิ่มจำนวนลูกระเบิด นะครับเพื่อให้มันเพิ่มจำนวนลูกระเบิดได้อ่าเดี๋ยวลองซื้อมาสักวันหนึ่ง อ่าอ๋อนี่ครับพอเรามีเพิ่มจำนวนลูกระเบิด เราจะสามารถปาได้สี่ลูกเดี๋ยวคุณแซกหลบเอาแล้วกันนะ อ่ามันก็คือ
เฮ้ย
ไอเนี่ยแหละไอเพิ่มมันก็คือไอลูกระเบิด ไอที่มันปาได้สองลูกอ่ะเออ ไอลูกนั่นแหละลืมแล้วนะครับเดี๋ยวสลับไอดีกันดีกว่าเดี๋ยวเราจะอยากเห็นมุมมองนะครับเดี๋ยวเราอยากเห็นมุมมอง ได้ เดี๋ยวสลับไอดีกันครับเดี๋ยวสลับไอดีกัน อ่ะ
<laughs>
เราถือเนี่ยเนี่ยแบบว่าสับสับถือกันสับถือกัน เอ้ยสับถือถือไปเลยเอ้ยเอ้ยขออีกทีดิ เออมีใครยาวกันด้วยอันไหนลองแบบว่าปลาแบบค้างอย่างนี้ได้ไหมถือค้างไว้เงี้ย เอออันนี้ก็เป็นเอ้ยมันเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะมัน ถ้ามันออกแนวเหมือนแบบ ถ้าเป็นด่านะมันคงเป็นคงบาละจันไปแล้วอ่ะแซกอ่ะลองปลามา ไหน
เฮ้ยเอ้า เพราะมันปลาเดเบิ้ลเหรอ
โอ้โห ปลามันมีไอเทมเพิ่มจำนวนลูกระเบิดอืมมันปลาเบิ้ลใช่ใช่มันปลาเบิ้ลมันเหมือนไอ้ระเบิดที่มันปาได้สองลูกอ่ะเราไปแล้ว
ไม่ อ๋อ
ก็เป็นระเบิดที่ มีเอฟเฟกต์เป็นของถาวรของถาวรนะของถาวร เออของถาวรนะครับ ก็คือ นี้ โอ้ยปืนแรงเลย โอ้ยเกิน โอ
โอ้ก็อ้ยู่รหัส
ไอ้ปืนแรงเกินผมปืนมาแรงขนาดเลย
ไม่รู้ว่ามัน
ไอ้ปืนแรงจังวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ได้
เฮ้ยเกินไปว่ะแสกเฮ้ยเกินไปโอ้โหนี่ไม่เคยทำอะไรให้เลยนะเว้ย แล้วนี่ไม่เคยทำอะไร
อ่า แล้วไม่ออกเลยได้ ออกเลยได้ เปิดไม่หมดเลยนะ
เฮ้ยเปิดเปิดทำไมยะ ไม่รู้จะเล่นอะไรวะช่วงนี้เล่นซองเขาก็ กลัวเขาก็บอกว่ามันเบื่อมันจำเจ เราก็นึกอะไรไม่ค่อยออกแล้ว PB มันก็มีอยู่แค่นี้แหละทุกๆวันเนี้ยนะ
ก็ถามคนดูกลับว่าจำจี้ได้ไหมไม่จำจี้หยอกหยอก
อืม จำ
หยอกเล่นครับหยอกเล่นหยอกเล่นเด้อ
นี่นายก็ตลกดีนี่แซกขาดูก่อนเขาอยู่ไหน
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเราโดนฟันคู่ ระวังนะเว้ยแซก้
โอ
แซกแตกคู่นะเว้ย เอ้า เขายืนเขายืนตรงนี้มามา
เอา
เฮ้ยคนเข้ามาแล้ววะ
แหมเอา แต่คู่มีหว่องแท้
ก็ดูไปก่อน
ๆมอสไทซ่า มอส
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา แซก เอ้ยเอาดีเอาอย่าละ
เอา
เอ้ยเอ้ยได้ยินเสียงแก๊สป่ะ
เฮ้ย เออเฮ้ยจ้า
เอ้ ยมา
เฮ้ยเอาว่ะนักรบ อุ้ย
อุ้ยอุ้ยมีเจ็บมีเจ็บเหล่านี้มีเจ็บ
แล้วทำไม ทำไมพี่ไม่บอกแล้วว่าสเปียร์มันยาว
แล้วทำยังไงได้ล่ะนี่เดี๋ยวแป๊บนึงเอาของมาเล่นกันมันจะได้เข้ากันเว้ย
เฮ้ยหมวกหลุด
นี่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  รัก
คุณเล่ๆว่ะ
เด็กยื้อไว้ยื้อไว้เอ้า เยอะปาระเบิดทิ้งเล่น แซกระวังข้างหลังแซก เดี๋ยวดิ เดี๋ยวฉันจะช่วยได้ เฮ้ย ในขนาดนี้เลยเหรอ เอาดี ไม่ไม่ได้เล่น PB เลยไม่ใช่เหรอ เฮ้ยได้ขนาดนี้เลยเหรอ เอาเดเข้ามาเด เอาเดเข้ามาเด หาคนโดนระเบิดสักคนเว้ย
เฮ้ยจ้าโอ้โหสามตัว
เฮ้ย เฮ้ยชิบหายแล้วแม่งไอ้กีตาร์หมดว่ะ
เอา
เหลือแต่ตีธรรมดา
กีตาร์หมดสตรีนตามหลังเต็มเลยนะ
หาคนแซกระวัง
เฮ้ย
เป็นตัวรอดนะแซกมันต้องมีคนโดนระเบิดเออ มันต้องมีคนโดนระเบิดแซก
ไปซะกันกัน
ระวังแซกระวัง แซกตรงนี้ระวังอุ้ยแซก
สวย อุ้ย ทีเดียวอ่ะ
อุ้ยเออ แตกคู่ ว่าของมาตึงกันขนาดเนี้ย นี่นี่เอาว่าเอาว่า
หลังหลัง
ระวังระวังนะระวังหลังอ๋อ
เฮ้ย โอ้ย
หาคนโดนระเบิดเว้ย
ตามแล้วตามแล้วตัวนึงอะตาตาดักหน้าตัวนึง
โอเคโอเค
ขึ้นบนตัวนึง
ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะ เฮ้ยหลบหลบได้อย่างนั้นเหรอเฮ้ยชิดเฮ้ยชิดปึ๊บ
เฮ้ย
เฮ้ยแซกเยอะ
ไม่ตาย
แซก เออดีเออดี นี่อ่ะดี อุ้ย เฮ้ยใคร เข้ามาช่วยกูจริงๆอะเนาะ คนมันไปไหนหมดวะเฮ้ย ตูม
อุ้ย โอ้โห
มาดิมาดิ ดาบไลเซเบอร์มันโกงอยู่แล้ว โอ๊ย โอ้โหกูได้ยินเสียงแก๊ส
ตาหลังหลัง
แป๊บนึงฉันจะมาช่วยนายแล้ว เฮ้ยมีคนก็มาช่วยแล้ววะแซก เอ้ยทำไมยศดาวมาอยู่ฝั่งนู้นอะเฮ้ย
มีคนมาช่วยไหม ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่
กูได้ยินเสียงแก๊ส ไอ้ชิบหาย โอ้โหเฮ้ยแซกคนเข้ามาเพียบเลยเกินไปป่ะฮะ
นิสัยไม่ดีเลย
ไม่ชอบเลย ไม่ชอบเลย เก่งมีดก็มาช่วยฝั่งนี้กันสักคนเดียว เว้ยแต่ทีมเราก็มาว่ะแซกทีมเรามาว่ะ
เอาวะทีเราก็ไม่ยอม
เฮ้ยช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยนี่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  นี่นี่อุ้ยแซกโอ้โหเรียบร้อยสั่งแก๊ส
อุ้ย โอ้ยโหถังแก๊ส
แซกกูโดนแก๊สเลย
ไม่ต้องให้ก็ได้ทำกับข้าวไม่เป็น
นี่แน่ เด็ดเด็ดจักรู
อุ้ย
แซกนายอยู่ไหนน่ะแซกกำลังไปช่วยนายนะ
ฉันอยู่ล็อบบี้
นี่ ใครใครสั่งแก๊ส
โอ้โหตาหน้าบ้านเต็มเลย
ไม่เป็นไรแซกไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อืม
ไหน ไหนเยอะจริงป่ะ เฮ้ย นี่แน่ นี่แน่อู้แซกเพียบเลยว่ะ แซกตรงนู้นเพียบเลยตุ้ม
อืม
mass kill you know <laughs> นี่คือกลยุทธ์ เออ
โอ้
เฮ้ยตรงนู้นมีว่ะตรงนู้นเยอะเลยว่ะ
ที่ที่ออฟฟิศเราไม่หยุดเลย
เฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะ เฮ้ยอึดอึดนะครับอึดผมอึดนะครับพี่ เอาระเบิดปะ ตื้ม
โอ้โห
ไม่ตายกูวะตายกูที
กลัว ตอนนี้ผมมีคนบอกว่าอยู่ร้านเกม
ฮะ
ตอนนี้อยู่ร้านเกมครับ
ใครตอนนี้อยู่ร้านเกมครับใครวะ
ใครไม่รู้พิมพ์ เราให้ความสำคัญทุก
ฮะ
อุ้ย ทุกการจ้วงแทง
ขอบคุณมากเลยนะที่คุณแจ็คช่วยผมอ่านแชทตอบช่วยอ่านแชทในเกม กูไม่อยากโดนปิดท้าย ไว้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 ไปแล้วกูไปแล้ว นะครับบอกว่าปิดระเบิดได้ไหมคะคุณแซคกินเอ้ยคุณคุณคิดว่าไงครับ
พอดีทางเรา
<laughs> ไอ้ทางเรา
ไม่สามารถ ปิด
อ๋อ
ได้นะครับ
เราต้องต้องมีระเบิดนะ แต่คนอื่นเขาก็เล่นนะคนอื่นเขา ไหนพิมพ์อะไรอ่ะ พอดีทางเราไม่สามารถปิดได้นะครับ โคตรอลังการเลย ยศดาวอยู่จะฝั่งนู้นนะก็เกินอยู่ช่วยเอ้ยยศดาวฝั่งกูก็มีนี่หว่า นี่ เหมือนเดิมครับคุณแซคเดี๋ยวคุณรอให้ผมเดี๋ยวนะเอ้า อ๋อ เกินแซคบนหัวบ้านเรา
ฮะ
เจ็บ
นี่เป็นหัวครับ
อุ้ยไม่โดนได้ไงวะชิบหาย
อืม เอ๊ะตามที่เขายื่นยื่นเรื่องมาผมก็เริ่มสนใจแล้วนะครับ ปิดระเบิดดีไหม
ต้องปิดล้อแหมแซคคุณเดียวคิดไปเอง มาโดนระเบิดกันหน่อยดิล่ะ ไม่โดนระเบิดให้ให้เลยแต่ตาเนี้ย
อ๋อพี่เต้ยเล่นย่ออย่างนี้เหรอ
อืม
นึกว่าใช่ ปัดไม่เคยโดนครับ
มาเด้ นี่มาเด้ มาเด้อุ้ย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 โอ้โดนจ้วงยับเลยอะแซคเขาก็เกินไป เกินไป
อู้
มาเด้สู้แล้วเว้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่มีสเต็ป
เว้ยเฮ้ย ไอ้ โอ้โห
ไม่บังอาจทำเพื่อนซะ
ถามจริงอะตาที่กูตายอย่างเดียวแล้วปะเนี่ย เออถามจริงเหอะ
ตายเสร็จแล้วอะ
มาโดนระเบิดก่อนเร็วมันมีแต่คนดื้อๆนั้นเลยว่าฝั่งนู้นอ่ะ รู้ว่าเก่งกว่ามีดกันอ่ะมาโดนระเบิดได้หน่อยแล้ว ตูม
โอ้โห
<laughs>
นี่มันคนหรือซอมบี้วะเนี่ย
มันต้องปาตอนที่ฝั่งตรงข้ามมันกำลังชุลมุนอยู่กันเยอะๆเว้ย
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ได้ได้แน่นอน หรือถ้าให้ดีอ่ะต้องเล่นระเบิดเกียร์นะ
อุ้ย
เฮ้ย กูมีระเบิดอะไรบ้างวะเนี่ย ชักกู โอ้โหได้เสียง
ไม่ตายเห็นไหมล่ะ ลงมาลงมาลงมาไม่ยืนหันหลังอยู่เลย
โอ้โห
เอา ฝั่งนู้นมี จุก้าจุก้าลูน โอ้โห เฮ้ยมี เอฟ ซี เยอะตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
มีคนวิ่งตามไหม <laughs> ไปแล้ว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  เฮ้ยช่วยหน่อย
เฮ้ยไรกันนะบัด โอ้โห
โอ้ยไปแล้วจ้า เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอ้าโอ้โหบ้านกูก็มี โอ้โหได้ระเบิดกันดีจังเลยผมก็อยากได้บ้างนะตรงนั้นน่ะ
เฮ้ยไม่ตาย
<laughs> ตายแล้วแป๊ก
โอเค
<laughs> ต้องมาโดนระเบิดเฮ้ยไม่ใช่มาไปโดนมีดคนอื่นตายฝั่งนู้นอ่ะ เข้าใจปะเนี่ย <laughs> ไปแล้วกูว่าเฮ้ยเสียงเสียง ซักช่วยผมด้วย
มาแล้ว
<laughs> นี่ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว แม็กระวังนะแถวเนี้ย อันตรายมากนะอ้าว
เอ้า
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนปิดท้าย
โดนปิดด้วย โดนปิด กูหนักใจเลย
โอเคก็ขอบคุณคุณแซคมากเลยนะครับที่มาเล่นด้วยกันในคลิปนี้นะครับเพราะว่า นะช่วงนี้ก็ ผมไม่ค่อยไม่สบายนะครับได้คุณแซคมาช่วยในคลิปก็โอเคเลย ก็คือพูดง่ายๆผมก็อาจจะไม่ต้องพูดเยอะนะครับแต่ขำอย่างเดียวเลยสัตว์ เออก็
ระเบิด ระเบิดก็เป็นเป็นลูกลูกของผมเองนะลูกของผม
ระเบิดลูก เอาอ๋อเป็นลูกของคุณเองใช่ไหม
อ่า ลูกแซกครับลูกแซก
เออ ลูกแซกเออพ่อแซกลูกแซก
นั่นเอง ไม่ฮาครับแต่เงียบครับ
<laughs> โอเคก็ขอบคุณมากนะครับก็คลิปนี้นะไม่รู้จะเล่นอะไรดีนะครับ เออไม่รู้จะเล่น
เอาอะไรมาให้นะ
ก็ก็คือไม่รู้แบบว่าจะแบบถือระเบิดอย่างเงี้ยไปยิงเนี้ยไปห้องธรรมดามันก็ปกติมันก็ไม่มีอะไรก็เลยมาเล่นเป็นห้องมีแทนละกันนะครับก็โดนเขายำตีนนะโอเคก็เป็นเพียงเท่านี้แหละนะครับก็ขอบคุณคุณแซคมากนะครับในคลิปนี้แล้วก็ขอบคุณคนในห้องนะครับที่เข้ามาเล่นด้วยกันนะครับถ้าไม่เข้ามาคงไม่มีคลิปนี้แน่นอนโอเคครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมขอบคุณรับชมคลิปนี้มากๆครับผมแล้วเจอกันจ้า
ใช่
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm